ด่วนอุตุประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง สิบเอ็ด จังหวัด สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แพร่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกข้ามวันข้ามคืน หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนเลย รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในวันนี้ร่องมรสุมจะพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวทางตอนบนนะครับ เข้าสู่พายุโซนร้อนโคงูมะ บริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนจะมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนโคงูมะ บริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนาม คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนบน ในเช้าของวันนี้ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคเหนือทางตอนบน และประเทศลาวทางตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนยังน้อยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส โดยนะครับชุมพรขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร สุราษฎร์ธานีลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กระบี่ลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนยังน้อยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนล่าง อีสานตอนกลาง รวมถึงอีสานทางตอนบนนะครับ และบริเวณภาคเหนือทางตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วน สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน อีสานตอนกลาง รวมถึงอีสานตอนล่างนะครับ ส่วนภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ มีลักษณะของฝนกระจายเล็กน้อย แปดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนบน เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ส่วนในด้านของปริมาณฝนสะสมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในวันนี้กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันตกนะครับ ส่วนภาคใต้และภาคกลางมีฝนเล็กน้อย
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ